เฮ้ย ออกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะ โอ้พ่อมาเหรอ พ่อมาใช่ไหมวันนี้ เอ้ย no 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 พ่อมาเหรอครับ โอเค โอเค วันนี้พ่อมา เอ้ย no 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 ออกไม่ได้นะ ออกไม่ได้นะครับ โอ้ย เห็นพ่อมานี่ไม่ได้เลยอ่ะ ดูสิ อะไรเนี่ย อ่ะปิดเร็ว ปิดเร็ว ปิดเร็ว โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอลูก อย่างนั้นเลยเหรอลูก ดีใจเหรอ ดีใจพ่อมาเหรอ อ๋อ โอเค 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 นั่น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  <laughs> ดีใจครับ วันนี้ผมดีใจครับ เออ น้ำจะหมดละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เติมน้ำให้นะ วันนี้หนูกินน้ำน้อยนี่ วันนี้ไม่ร้อนอ่ะลูก อืม ไม่ได้ชี ตายังแจ๋วๆอยู่เลย แสดงว่าไม่ได้นอน ใช่ไหมครับ อืม พ่อมาแล้วเนี่ย โอ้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 พ่อครับพ่อครับ ทาแล้วเมื่อเช้านี้ อ่ะอ่ะทาแล้วเมื่อเช้านี้ โอ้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 ยดูจ้ะ ดูจ้ะ ดูจ้ะ <laughs> มาถึงก็ทายาให้ลูกชายก่อนเลย นะ เอ็นดูไหมล่ะ เอ็นดูไหม เอ็นดูน้องหมาไหม เพราะตรงนี้มันแห้งหน้าหนาวมันแห้งแล้วมันแตกใช่ไหมลูก เออ แต่หนูน้อยไม่มี หนูน้อยไม่มีนะ หนูน้อยไม่เป็นอะไร เจ้าหนูน้อยไม่เป็นอะไร เดี๋ยวดูสิ เออ ไม่เป็นไร หนูมีขนตรงนี้ เนี่ย หนูไม่เป็นอะไรหรอกนะ หนูไม่เป็นอะไรนี่ อืม จะให้พ่อทาทำไมอ่ะ อืม ไม่เป็นอะไร ไม่เป็นไรครับ กินก็กินด้วยกันเนาะ <laughs> เอ็นดูไหมคะเพื่อนๆ นะ เออ อยู่ด้วยกันก็รักใครกันนะ อืม หนูน่ารักที่สุดดูสิ หน้าตาบ้องแบ้วบ้องแบ้ว หน้าตาบ้องแบ้วบ้องแบ้วทั้งคู่เลยนะ <laughs> โอเค ไหนไหนไหน ฟันเป็นไงมั่ง บอกให้แม่แม่ดูสิ ฟัน ฟัน ฟันหนูครบไหม ให้ เอฟ ซี ดูสิ ผมยังมีฟันอยู่นะครับ อืม อืม ไหนดูดิ ข้างนี้ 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 ฟันยังมีไหม อืม ไหนดูสิ ไหนไหนไหนแม่แม่ดูสิ <laughs> เลียกัน เออ รักกัน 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 ล้างปาก ล้างปาก เออ ไหนดูสิ ให้ เอฟ ซี ดูสิ เอ้ย ฟันยังดีอยู่ครับ <laughs> อืม อ่า ยังไม่พอ ยังไม่พอ สลับกันกิน <laughs> น่ารักที่สุด ไปนู่นแล้ว <sighs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ นี่ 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 เห็นน้องไปไม่ได้ คอยจ้อง คอยจ้องจะฉี่ทับเลย นี่ใช่ไหมใช่ไหม เดี๋ยวคอยดูนะ คอยดูนะ มันจะต้องไป เพื่อนๆคอยดูนะ ไอหมาใหญ่จะคอยไปอันนี้ จะคอยไปฉี่ทับ อ้าว คัน คัน คอยดูนะ มันจะต้องไป ลองดูก็แล้วกัน อ่ะ คอยดูนะ <laughs> อุ้ยมันคันนะ มันเกาใหญ่แล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ เออ ไม่ไปเว้ย ผิดคาด ผิดคาด ผิดคาดนี่คือหิวเหรอ <laughs> อืม อืม เรียกน้องมาดิ เรียกน้องมากินอาหารเม็ดละ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ มันทำอะไรอยู่นู่น เออ ธรรมชาติของหมาบ้านๆค่ะเพื่อนๆ นี่ คอยดูนะ นี่ <laughs> ไม่ ไม่อายพงเลยนะ พงรดน้ำต้นไม้อยู่ ไม่อายเลยนะ ไม่อายเลยนะ <sighs> ไอ้หมานี่ <coughs> ไปทำอะไรมา อื้ออ่ะ ไปอื้อมาใช่ไหม ไม่ ไม่อายกันเลยนะ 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 หึ หึ ไปกินข้าวกัน โอเค เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นู่น มาแล้ว สองตัวรอแล้ว รอแล้ว รู้เลยว่าจะได้กินข้าวละ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายกัน บ๊ายบายกัน บ๊ายบายครับ หิวข้าวแล้วครับ